สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เรามีผักผลไม้ สิบ ชนิดช่วยบำรุงปอดมาฝากกันนะคะ มีอะไรบ้างไปชมกันเลยค่ะ แอปเปิลมีวิตามินซีและเส้นใยสูง ช่วยลดความเสี่ยงโรคมะเร็งปอด รวมถึงวิตามินและแร่ธาตุในแอปเปิลยังจะช่วยดูแลสุขภาพปอดอีกด้วย แครอทมีปริมาณวิตามินเอสูงมาก ซึ่งช่วยป้องกันอาการหืดหอบ และช่วยกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันของเราให้มีความแข็งแรงมากขึ้น ขิงเป็นสมุนไพรที่ดีต่อระบบทางเดินหายใจ โดยเฉพาะกับคนที่มักจะมีปัญหาเสมหะบ่อยๆ การดื่มน้ำขิงจะช่วยขับเสมหะได้ กระเทียม สรรพคุณเด่นคือต้านการอักเสบ และมีสารต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยลดความเสี่ยงโรคมะเร็งเกือบทุกชนิดได้อย่างดี ส้มมีใยอาหารที่สูงจึงช่วยระบบขับถ่ายได้ดี วิตามินซีในส้มจะช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้แก่ร่างกายแข็งแรง ช่วยล้างสารพิษในร่างกาย ลดปริมาณคอเลสเตอรอลในเลือด ทั้งยังมีสารต้านอนุมูลอิสระมากมาย รวมถึงช่วยรักษาปอดให้แข็งแรง บรอกโคลี มีวิตามินซีสูง และอุดมไปด้วยวิตามิน บี ห้า ที่มีคุณสมบัติทดแทนการสูญเสียวิตามินซีจากการสูบบุหรี่ และมีหน้าที่ปกป้องดูแลปอดไม่ให้เกิดความเสียหาย อโวคาโดอุดมไปด้วยวิตามินอีและสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยป้องกันเซลล์ต่างๆ ภายในร่างกายไม่ให้ถูกทำลาย และช่วยให้ระบบการทำงานภายในร่างกายแข็งแรง ทั้งยังอุดมไปด้วยวิตามิน บี ห้า ที่จะช่วยให้ปอดแข็งแรงมากขึ้น แคนตาลูปอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระอย่างวิตามินซีที่จะช่วยป้องกันปอดของเราจากการทำลายของอนุมูลอิสระได้ดีมากๆ จึงเป็นผลไม้ที่เป็นประโยชน์ต่อปอด ช่วยให้ปอดแข็งแรงมากขึ้น และลดความเสี่ยงในการเกิดโรคหอบหืดได้อีกด้วย ส้มโออุดมไปด้วยวิตามินซีจึงช่วยกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันในร่างกาย ช่วยลดความเสี่ยงของโรคมะเร็ง และยังทำให้ปอดได้รับการทำความสะอาดได้ดี ถั่วบำรุงปอด ถั่วเขียว ถั่วเหลือง ถั่วดำ ถั่วแดง อัลมอนด์ อุดมไปด้วยโปรตีนสูง มีวิตามินเอ วิตามิน บี หนึ่ง วิตามิน บี สอง วิตามินอี และเส้นใยอาหารช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดมะเร็งลำไส้ ช่วยลดความดันโลหิต ป้องกันการเกิดโรคหัวใจ ช่วยในการมองเห็น ช่วยบำรุงในการทำงานของระบบประสาทและกล้ามเนื้อ และยังช่วยเสริมสร้างการทำงานของปอดได้ดีอีกด้วย